สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ DX Driver นะครับ ปกติจะเห็นเราเล่นเกมอย่างเดียวครับวันนี้ไม่ได้เล่นเกมครับ วันนี้มารีวิวเข็มขัดนะฮะ เป็น เป็นซีเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่ผมชอบพอสมควรนะครับ เป็นมาสค์ไรเดอร์ Decade นะฮะ ก็ถามว่าซื้อมาจากไหน ซื้อมาจาก NP RIDER TOY นะฮะ ก็อันนี้เป็นตัวมือสอง <laughs> เพราะว่าตัวแท้ตัวแท้ซื้อไม่ไหวฮะ ถ้าเกิดจะซื้อจริงๆ ผมว่าผมจะไปซื้อตัวของ ซี เอส เอ็ม เลยดีกว่า โอเค ก็แบบนี้มีแบบนี้ฮะ ก็ระบบสมบูรณ์ฮะ แค่ว่ามีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะฮะ เนี่ยมีรอยขีดข่วนเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย <laughs> ไม่เป็นไรฮะ แต่ก็พอใช้ได้ พอใช้ได้ ถือถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะ โอเค สภาพของผมแค่เดาก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ระบบปกติ นี่ สีสวย เออ <laughs> มันก็ไม่ถนัดเดี๋ยวละ แล้วก็มีการ์ด มีการ์ดสิบใบ แป๊บหนึ่ง <laughs> ล้วงกัน อึ๊บ เอ้ย ก็มี มีการ์ดสิบใบก็เหมือนเดิมฮะ คู่กับอากิโตะ ริวคิ ไฟเบท ฮิปิกิ คาบุโตะ เดนโอคิบะฮะ นี่ นี่ โอเค ตะกี้เกิดข้อผิดพลาดทางกล้องนิดนึงนะฮะ โอเค ก็เห็นตามนี้ Decade นี่ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าการ์ดผมคิดไปเองหรือเปล่า เพราะมันมีขอบดำอยู่ ช่างมันเถอะ ใช้ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราลองใส่แล้วลองใช้กันเลยดีกว่าโอเคฮะ คุกะไปแล้ว ต่อมา อากิโตะ นี่ อากิโตะ อากิโตะเสร็จก็เป็นริวคิ นี่โอ้ย ร้อนมากเลย โอเค ริวคิเสร็จไปละ ริวเสร็จก็เป็นไฟส์ โอเค มีสลิปเงินอยู่ นี่ไฟส์โอเคฮะ ก็เป็นต่อไปก็เป็นเบลดนะฮะ นี่กลายเป็นแบบนี้ เอ๊ะ อะไรเนี่ย อ๋อ อย่าบอกนะว่าผมใส่ด้านผิด เฮ้ย เดี๋ยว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  มันใช่เหรอ โอเค ตะกี้สงสัยใส่การ์ดผิดนะฮะ โอเค เบลดไปแล้วก็ฮิบิกิ เป็นแบบนี้ โอเค โอเคถอดใส่ไหมเอ๊ะ อะไรของมันเนี่ย เออ มันเป็นอะไรฮะ มันเป็นอะไร ต้องใส่อย่างทนุถนอมนะเนี่ย ต้องใส่สงสัยต้องใส่อย่างทนุถนอม โอเค โอ้ย การ์ด ยูกิคาบุโตะ นี่เป็นแบบนี้คงจะไม่เกิดปัญหาแบบเดียวกันแล้วนะ โอเค กิคาบุโตะ คาบุโตะ เดนโอ นี่เป็นแบบนี้ นี่ไง โอเค ซอสฟอร์ โอเค เดนโอผ่านไปแล้ว คิบะ แบบนี้ แน่ว่าแล้วเชียว ต้องใส่อย่างละมุนละม่อม ต้องใส่อย่างละมุนละม่อมนะเนี่ย ต่อไปใบสุดท้ายแล้วดีเคท โอเค นะ การ์ดเจ้าของตัว driver ก็เป็น โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยกับ ตัวการ์ด ส่วนตรงนี้ถอดได้ โคตรยากนี่ โคตรยากผมกลัวจะเสียมากเลยตัวเนี้ย เนี่ย โอเค เอ้ย ใส่ผิดใส่ผิด โอเค โอเคครับ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ ใครอยากซื้อก็ไปติดต่อที่ร้าน NP RIDER TOY ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ ก็บางทีอาจจะรีวิวไม่ดีเท่าไหร่แบบว่าผมเองก็เพิ่งเคยซื้อ ดี เอ็กซ์ เป็นครั้งแรกฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าบางทีการ์ดมันก็ บางทีการ์ดมันก็แบบผมใส่ไม่เป็น แบบนี้ แบบจริงๆก็ใส่เป็นแหละ แต่ว่าบางทีใส่ไม่ถูกวิธี มันก็เลยมีเสียงบางประเภทมา เช่นแบบว่าการ์ดบางประเภทเนี่ยมันจะใส่ มันจะใส่ไม่ได้ มันจะเสียงดังแอดแอดแอดอย่างนั้น แต่ว่าบางทีก็ใส่การ์ดถูกประเภทนะ แต่ว่า แบบนี้แหละ มันต้องใส่ให้เต็มใบนะ ใช่ไหม จริงด้วย โอเคฮะ หมดแล้วนะฮะกับ ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ Decade Driver ฮะ ต่อไปจะเป็น เจ้าตัวนี้ เพราะว่ายังไม่ ยังไม่ซื้อ เดี๋ยวต้องรอก่อน โอเคครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ ถ้าชอบเดี๋ยว ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อดูตัวของตัวใหม่ด้วย ครับ สวัสดีครับ